ก็เป็นรุ่นน้องนะชื่อน้องไก่เขาก็บอกว่าเขาอะเป็นริดสีดวงมานานทานอะไรก็จะไม่ค่อยถ่ายแล้วก็จะมีเลือดตลอดเวลาถ่ายเป็นเลือดแล้วก็เวลาถ่ายก็จะเจ็บมากพอดีเราอะรู้จักหมออรรถวุฒิแล้วเขาก็ทานไปกระปุกที่สองแล้วสองกระปุกมันหายเขาก็ไม่ได้ทานตัวอื่นนะเขาทานตัวนี้แล้วเขาหายตัวเดียวเขาก็เล่าให้ฟังบอกโอ้โหขอบคุณมากเลยพี่กุ้งทานสองกระปุกเท่านั้นนะหายเดี๋ยวนี้ถ่ายสบายไม่เจ็บไม่แล้วเมื่อเช้าพี่ยังโทรไปหาเขาอีกบอกว่าเป็นยังไง ดีแล้วโอ้สบายมากเลยกินผักต้มแล้วก็กินอาหารก็ถ่ายได้เราไม่มาสร้างภาพเพื่อให้เขามาทานแล้วแล้วหรอกแต่มันเกิดขึ้นจริงกับเพื่อนเราและในเมื่อเขาหายได้เราก็เลยอยากจะบอกต่อให้ทุกคนว่าลองดูมันไม่เสียหายแค่สองกระปุกแล้วมันไม่มี side effect แพ้อะไรเพราะการที่คุณเป็นแล้วมันต้องทานยาเอ่ยต้องสวนยาเอ่ยเจ็บเอ่ยผ่าตัดอีกเออก็เลยโชคดีแล้วก็ตอนนี้ก็หายเขาก็เอายาของหมออรรถวุฒิเป็นยาประจำบ้านในการรักษาริดสีดวงของเขาไปเลย
ปรึกษาใกล้ชิด ไลน์ แอท อรรถวุฒิ หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์